สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่น รายการที่มีแต่สาระดีๆ ไม่ไร้สาระนะครับ ไปตามดูรายการแรกๆนะครับ เราถ่ายทำใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เปลี่ยนรูปแบบการทำงานทั้งหมดนะครับ เริ่มต้นใหม่ ไม่รู้ว่าเริ่มจะดีหรือไม่ดี ก็ ลองติดตามดูแล้วกันนะครับ ไร้สาระที่มาของมันก็คือคำว่าไร้ที่แปลว่าถูกต้องนะครับ ส่วนสาระก็คือสาระดีๆ เอามารวมคำให้มันกวนตีนเป็นไร้สาระไป นะครับ เป็นรายการขายสินค้าเป็น performance clip ครับ เข้ามาดูได้นะครับ ไม่ได้เป็นเว็บขายตรง เข้ามาดูคุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ได้ประโยชน์ไหมหรืออย่างน้อยคุณก็ไม่เสียประโยชน์อะไรเลยครับโอ้ยหาฟังมึงเสียเวลาจังเลยอะไรเงี้ย <laughs> ไม่เป็นไรครับ ลองเข้ามาดูแล้วกันเผื่อเบื่ออยากจะหาความรู้ใหม่ๆ ผมก็ เอามาแนะนำอธิบายให้เพื่อนฟังนะครับผม วันนี้เราก็มาจากแบรนด์ SPYDERCO นะครับ เราเล่าให้ฟังแล้วว่าที่มาที่ไปของแบรนด์ SPYDERCO ตั้งแต่ปี 2521 หรือปี 1978 นะครับ ก่อตั้งที่อเมริกา ไปดูวนซ้ำได้นะครับ รายการของผม จะพากไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆก็ดูองค์ประกอบซ้ายขวาหน้าหลังไปเรื่อยๆ บางที คำพูด กับภาพมันก็อาจจะไม่ได้เสมอกันนะครับ ก็ทนฟังกันไปฮะ <laughs> ดูแก้เบื่อหรือดูให้ วันนี้ชีวิตกูสบายจังเลยว่าหาอะไรเครียดหน่อยอะไรเงี้ยก็ลองเข้ามาดูครับผม วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Spy Native รุ่น Native 5 Native Generation 5 นะครับ Folding Knife มีดพับ ถ้าเป็นตระกูล Native เนี่ย มีดจะทำที่อเมริกานะครับ Made in USA เรามาดูราคากันก่อน 100เริ่มต้น 150 US ดูเว็บไซต์ต่างประเทศก็ได้นะครับ เริ่มต้นจากราคาก่อนก็ได้ดูราคากันมาก่อน search รุ่นที่เจอ รุ่นที่เราจะพูดถึงคือรุ่น C41PSBK นะครับ ดูได้จากข้างกล่อง ถ้าดูข้างกล่องแล้วไม่มีสติกเกอร์นี้ จำได้ไหมผมบอกว่าอะไรสติกเกอร์นะตัวสำคัญมากเลยนะ ที่จะบอกว่าไอ้ของอยู่ข้างในอ่ะมันคืออะไร แล้วมันใช่ของแท้หรือเปล่า นะครับ คุณลองดูนะฮะ ราคาสตาร์ท150คูณ34ไปพัว 5,100 บาทไอ้เว็บไซต์นี้เขาลดให้เหลือ105 เหรียญ คูณ34 ราคาประมาณ 3,570 บาทครับ ถ้าสนใจก็ลองเข้าไปซื้อในเว็บไซต์ของมันได้นะครับ เขาก็มีขายอยู่เว็บต่างประเทศมีเยอะแยะครับ เว็บในเมืองไทยก็มีเยอะแยะเหมือนกันครับผม สนใจราคาไหนก็ลองดูครับ ที่ร้านผมมีขายไหม มีครับ ราคาอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ เป็นราคาต่ำที่สุดที่ผมจะขายได้ นะฮะ ถ้าสนใจเหมือนเดิมติดต่อเข้ามาติดต่อผมอย่างเดียวเลยครับ ถ้าสนใจที่จะสั่งซื้อสินค้ารุ่นนี้ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับคนที่ ไม่สะดวกมาหรืออยู่ไกล แต่ผมเคยใช้ Spyderco มาก่อน ผมมั่นใจ ผมอยากซื้อกับพี่ก็โทรมาครับ หรืออยากจะมาดูที่หน้าร้าน แต่อยากได้ราคาใน YouTube ได้เลยครับ ติดต่อผมมาฮะก็มาเช็คสต็อกกันก่อนว่าสินค้ามีไหมหรือมีหรือไม่มียังไง ก็ว่ากันไปครับผม ไปกันต่อครับ มันก็จะมี Product Spec ภาพมันหมุนไปเรื่อยๆนะ คุณก็ฟังเพลินๆฟังวิทยุอะนะครับ Native 5 เนี่ยเขาจะเน้นเรื่อง โลหะที่ดี เหล็กนี้แม่งดีสุดแล้วล่ะ เป็น premium grade ละนะครับ Native 5 จะเน้นเรื่อง Lightweight สังเกตนะมีด Spyderco มันจะบางๆ ออกแบบมาเพื่อบางๆ พกพาในชีวิตประจำวันได้ละ น้ำหนักไม่เยอะนะครับ เปิดใช้งานได้ง่าย ใช้งานได้จริงนะครับ โลหะที่เขาใช้นะครับเป็น premium grade เลยนะครับ เป็น S30V แต่ว่า premium grade ตัวนี้จะเป็น CPM S30V Steel นะครับ มันมี S30V ธรรมดาก็มีนะ แต่ถ้ามันขึ้นหน้าด้วย CPM เนี่ย มันคือ powder made ครับ มันเป็นการ sintering คือเอาผงเหล็กมาอัดนะ อัดความร้อน เอาเหล็ก เอาผงผงอะมาผสมมาเหมือนผสมสูตรเคมีผสมกัน สูตรนี้แหละคิดโดยไอดิกบาร์เบอร์เนี่ย นะครับ ผสมโดยใช้หลักการนะเพื่อ เพิ่ม ทำให้ได้ grain ที่ดีครับ grain ก็คือ grain ของเหล็กนะฮะ แล้วก็การปรับปรุง การความแข็งแกร่ง ในการรับคมนะครับทำให้คมมันแกร่งมากขึ้น ทนทานการสึกหรอนะครับเขาผสมคาร์บอนเข้าไป 1.45% นะโครเมียม 14% วาเนเดียม 4 โมลิบดีนัม 2 ก็เป็นสูตรของเขา แล้วก็มีการนำไปปรับปรุงปรับแต่งนะแต่ตัว base มันคือประมาณนี้ มันคือ CPM คือเอาผงเหล็กมาอัดกันแล้วขึ้นรูปนะครับเหล็กมันมีการขึ้นรูปหลายแบบนะครับ ขึ้นรูปแบบนี้คือเหมาะใช้งานเล็กๆนะฮะคมมันจะไม่สึกมาก เช่น ใช้งานในการปาดตัดเฉือนนะครับ แต่เหล็กพวกนี้เอาไปงัดไม่ดีครับ มันเป็นผงเหล็กครับ ถ้าอยากจะเอาไปงัดแบบนั้นเปลี่ยนเป็นชะแลงดีกว่าไหม ซื้อชะแลงครับ พี่ไม่ได้ กูจะต้องเอาเหล็กงัดให้ได้ งั้นเองเปลี่ยนเหล็กได้ไหม เอาเป็นเหล็กพวกเหล็กรีดเย็นน่ะเป็นเหล็กที่เขารีดมาจากโรงงานน่ะอันนั้นน่ะมันงอได้ แต่นั่นน่ะมันจะคมได้ไม่มันสู้อันนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้เหมาะสำหรับพวกงานตัดเฉือน แต่ถ้างานที่ใช้แรงกระแทกใช้เหล็กอย่างอื่นครับ ที่ไม่ใช่อันนี้ เหล็กอันนี้ถ้ามัน จะงอมันให้ตัวได้บ้างครับ แต่ว่าถ้ามันให้ตัวไม่ไหว มันจะแตกออกมา นึกภาพออกไหม ยอมแตกแต่ไม่ยอมงอ ประมาณนั้นครับ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณมีเล่มมีดเล่มนี้ที่เป็นตระกูล CPM แข็งไหมแข็งเหี้ยทนไหมทนเหี้ยแพ้ไหมแพ้การงัดครับ เอาไปแทงก็ได้ครับ ตรงๆไม่เป็นไรฮะ P เท่ากับ F ส่วน A ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าคุณไปใช้หลักคานงัด มันจะมีปัญหาฮะเพราะโลหะตัวนี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการงัด ถ้าอยากจะงัดในหัวนะ ใช้ตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวนี้ เช่นตระกูล 8CR 13 MOV งอได้มากกว่าครับเดี๋ยวเราจะลงลึกกันไป ตัวนี้คือ CPM S30V แล้วแต่ก่อนมี S30V ไหม มีครับ เป็น S30V ที่เป็นทำมาจากเหล็ก ขึ้นรูปร้อนครับ แล้วก็มาปรับสูตรนะครับ ปรับแล้วมารีดเย็นอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวพวกนั้นเป็นเหล็กที่รีดขึ้นมาครับ มันจะมีความเหนียวมากกว่า แต่ถ้าเป็นตระกูล CPM จะปรับแต่งสูตรให้มีความแข็งแกร่งทนทานได้มากกว่าครับ เลยเป็น CPM S30V Steel โอเคไหม มันคือ Stainless Steel นะครับ โอเคไหมอ่ะ เล่ากันยาวไปเลยทำที่อเมริกาเหล็กตัวนี้จะเป็นเหล็กสัญชาติอเมริกัน ถ้าคุณฟังด้วยหู CPM S30V ให้คุณจินตนาการต่อได้เลยว่ามีดตัวนี้ทำที่อเมริกา ยังไม่มี CPM S30V ตัวไหนในตลาดทำที่จีนนะครับ เท่าที่ผมเห็น แต่อาจจะมีแล้วก็ได้นะ ไม่รู้ แต่คือมันก็เป็นสูตรเหล็กของแต่ละประเทศเขาว่าประเทศนี้ใช้สูตรนี้ ประเทศนี้สูตรนี้ ถ้าขึ้นต้นมาด้วย VG10 คุณนึกในใจเลย Made in Japan โอเคไหมถ้า Elmax อะอิตาลี ประมาณนั้นครับ แต่เดี๋ยวนี้มันก็กระจัดกระจายกันไปนะ ก็จะมีสูตรเหล็กกระจายก็ ฟังหูไว้หูแล้วกันเนาะไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมด ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ไอ้มีดรุ่นนี้ก็เปิดปิดได้ง่ายนะครับ ภาพมันจะเล่นไปเรื่อยฮะ ผมถ่ายหลายๆมุมอะผมดูแล้วมันเหมือนไอ้ตัวนี้จังเลยวะ ที่มันไอ้พวกกีโดล่าอะไรอย่างเงี้ยที่มันออกมาจากใต้ดินอะ เหมือนนะ ยิ่งพับคอขึ้นนะเหมือนไอ้พวกกีโดล่าเลยจะเอามาสู้กับก็อดซิลล่านะ <laughs> อะไรพวกนี้ เอาไม่เป็นไรครับเพอร์เจอร์ไปเรื่อยครับผม มีดรุ่นนี้ระบบการล็อกเป็นแบบ back lock นะครับ back lock คือล็อกอยู่ด้านหลัง แล้วก็เวลาเปิดก็คือเอานิ้วดัน stud ออกมานะครับ เปิดปิดก็ ไม่ลื่นมากนะครับ แต่ก็ลื่นใช้งานได้ แต่ลื่นสู้ตระกูลพวก paramilitary ไม่ได้ นั่นระบบการล็อกแบบเป็น compression lock ล็อกอยู่ด้านบนมันจะลื่นมากเลยฮะ จะเปิดได้ลื่นกว่านี้ แต่ตัวนี้คือ มีดเหมาะใช้งานเล็กๆ บางๆ น้ำหนักไม่เยอะ นะครับ นี่ก็เล่าสรรพคุณของมันมาให้ฟังนะ และที่เหล็กก็จะมีตี ว่า made in Colorado Colorado EUSA Earth อะไรเงี้ย แล้วก็ตีเบอร์เหล็กออกมานะครับ ด้ามก็เป็นพลาสติก ชนิดหนึ่งแล้วกันนะครับมี tag เขียนตรงนี้เวลาไป search code ก็ดู tag ตรงนี้ถ้า Spyderco ป้ายมันเป็นสีเหลืองแสดงว่าเป็นมีดกลุ่มใบหยักฮะไม่ว่าจะเป็นกึ่งหยักหรือหยักล้วนแต่ถ้า ดูป้ายเป็นสีขาวมันคือมีดใบเรียบครับ ผมแนะนำในฐานะคนขายนะคุณก็ดูไปส่วนไอ้ที่วางมีดเนี่ยเขาไม่ได้แถมนะ <laughs> ผมมาวางเฉยๆ นะครับให้มัน ไม่รู้แหละก็วางๆดูว่าเห็นอยู่ใกล้ๆก็หยิบมาวางเอาถ่ายไปนะครับแนะนำก็แนะนำไปนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆอย่ามันซีเรียสอะไรมากวิธีจับก็จับได้หลายอย่างนะครับถ้าต้องการจะเน้นงานเพื่อต้องการความละเอียดสูงก็ขยับนิ้วชี้ขึ้นไปที่ชอยมีดนะครับแล้วก็เอานิ้วหัวแม่โป้งดันตรงหัวมันนะครับมันจะมี อะไรอย่างกันที่มันขีดๆเอาไว้อะมันจะทำให้รับมีพื้นที่สัมผัสมากขึ้นนะครับก็จะใช้งานที่ละเอียดง่ายเช่นคุณจะไปปอกนั่นปอกนี่อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้งานได้ครับ แล้วใบกึ่งหยักมีไว้ทำไมพี่ ใบเรียบมีไว้ตัดของเรียบใบกึ่งหยักมีไว้ตัดเชือกครับ ตัดอะไรที่มันต้องการความเร็วสูงอะ ต้องการการขูดขีดอะ อะไรเงี้ยเอาไปตัดเชือกก็ได้ครับผมหรือใช้ปอกสายไฟก็ได้ฮะ พอดีฮะใช้ได้นะ ผมชอบใช้มากเลยงานปอกสายไฟใช้ไอ้นี่ก็ได้มันง่ายดีนะครับแล้วก็ค่อยๆมาลับเอาวิธีการลับก็ตามเราไปเรื่อยครับเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวผมมีวิดีโอคลิปเล็กๆนะครับที่ทำให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับว่ามีรุ่นนี้มันใช้งานยังไงเปิดปิดได้ยังไงบ้างนะครับ นี่มีดมาแล้ว ประมาณนี้ฮะ นี่ใช้นิ้วโป้งดันออกไปนะครับมันก็จะบางประมาณนี้ วิธีกดล็อกเขย่าฮะเขย่านี่วิธีที่1นะเขย่าเคาะมันลงมาแล้วก็พับนี่คือใช้มือเดียว ในการทำงานนะครับเขาออกแบบมาให้เหมาะ สำหรับการใช้งานมือเดียว ดันออกไปใหม่ครับ แล้วมีชอยตรงนี้ผมจับให้ดูเน้นงาน ประมาณนี้ โอเคไหมครับทีนี้ ถ้าเราจะพับเก็บ นะครับให้ดูคมนิดหน่อย ว่ามันก็มาด้านๆประมาณนี้นิดนึงไม่ได้เงามาก วิธีเก็บอีกวิธีหนึ่งกดล็อกลงไปครับ ปึ๊บ เคาะเอาวิธีแรกก่อน เคาะถ้ามันยาก อีกวิธีหนึ่งกดด้านเอานิ้วสลับไปอยู่ด้านนู้นนะแล้วก็ค่อยๆพับกลับมาระวังนิ้วเลย อีกทีนะครับทำให้ดู เอานิ้วโป้งกดฮะแล้วก็เอานิ้วชี้ฮะเคาะหัวมันลง แล้วก็หมุนมันกลับมา ก็ทำได้ฮะ มีอีกหลากหลายวิธีครับที่เพื่อนๆทำได้ ดีกว่านี้ฮะอันนี้ผมแค่ทำแบบกากๆให้ดูนะครับทำง่ายๆประมาณนี้เสร็จแล้วก็มาวางเอาไว้ น่าสนใจไหม อ่ะสรุปตอนท้ายครับ รุ่นนี้ผมชอบไหม ผมชอบที่เหล็ก เหล็กตัวเนี้ยใช้งานได้ดีครับ เหมาะสำหรับการ ใช้งานแบบ คือว่าง่ายๆนะ เอาไปปอกสายฟงสายไฟอะสะดวกมากเลย นะ ที่ชอบก็คือตรงเหล็กมันนั่นแหละ คือความคมของมัน ความที่มันสึกยากนะครับพรรษามันแก่ ชอบความคม แล้วก็ มันจับถนัดมือดีนะครับ ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบมีดที่มันเล่มใหญ่ๆยาวๆ ชอบมีดเบาๆเล็กๆ ก็จะเข้าประมาณ Native ครับ ถ้าตระกูลไล่ๆไป ถ้าจะเอียงไปทาง Delica Endura ผมว่ามันใหญ่ไป ดีไหมดีแหละ แต่ผมว่ามันใหญ่ไป ผมชอบเลยนะ Dragonfly มากกว่า มันเบา มันเล็กดี ไอ้ตัวนี้ก็โอเค Native ดีตรงเหล็ก แล้วก็ระบบ back lock พับง่ายนะครับ พกพาไปไหนง่าย ราคาก็ไม่แพงหรอกครับสำหรับมีดรุ่นประเภทอย่างนี้ พี่มันดียังไง มันเป็นแค่เหล็กนะครับ อย่าไปคิดอะไรมาก มันทำงานได้เหมือนมีดเล่มละ 200-300 อ่ะ เหมือนกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่าอันนี้วัสดุมันจะดีหน่อย ระบบการล็อกมันจะดีหน่อย เทคโนโลยีในการผลิตมันก็จะดีหน่อย แล้วก็ เฮ้ย ไอ้นี่มันพก Spyderco อะไรอย่างเงี้ย มันดูคุณมีอะไรหน่อยอะโอเคไหม ประมาณนั้นน่ะ มันเป็นที่ผมบอกไง มันไม่ใช่มีดครับ มันคือของเล่นของสะสม ถ้าถามผมมันคือของเล่นของสะสม ผมจะเอามีดนี่มาใช้งานในชีวิตประจำวันไหม อาจจะเกินความจำเป็นไปครับ อย่างผมใช้แค่ VG10 ก็พอละ พอละ เพราะราคามันก็ไม่ได้แพงมาก ไม่ได้สูงมากนะครับ เอาเป็นราคาแบบ พอใช้งานได้สนุกสนุกอ่ะ เราคงไม่เอามีดเล่มแบบ 3-4 พันมาใช้งานที่มันแบบโหดๆมากๆไปก็คงไม่ครับ เพราะ performance มีดมันทำได้อยู่แล้ว แต่มันเกินความต้องการของผมไป เท่านั้นเอง ถามว่าดีไหม ดี คนก็นิยมซื้อด้วยนะ Native เนี่ย เพราะว่ามันเป็นอเมริกาตัวบ๊วยครับ ผมบอกเลย ถ้าคุณต้องการมีด Made in USA ตัวนี้ Spyderco รุ่นเนี้ยเป็นอเมริกาตัวบ๊วย หมายถึงไง หมายถึงนี่คือราคาต่ำที่สุดของมีดที่ผลิตอเมริกาแล้ว ที่เหลือจะแพงกว่านี้ จะไปแพงอยู่แล้ว แพงด้าม แพง limited แพงโคตรพ่อโคตรแม่ แพงหายาก แพง สารพัดแบ็คดีไซเนอร์ ว่ากันไปฮะ ถ้าผมมีปัญญาเอามานำเสนอต่อได้ก็วันหลังเพื่อนๆก็คงได้ดูกัน โอเค จบไหม Native ถ้าสนใจก็ สั่งซื้อได้ครับ ผมบอกช่องทางในการสั่งซื้อไปแล้วนะครับ ถ้าสนใจจะซื้อกับผมก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ